สนับสนุนโดย AIS ชีวิตในแบบคุณ
เวิ้งนาครเกษมย่านชุมชนเก่าแก่กว่า 14 ไร่ เดิมตรงนี้เป็นที่ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ขุดสระขนาดใหญ่เป็นวังน้ำทิพย์ จนกระทั่งทูลกระหม่อมบริพัตรพระราชโอรสในรัชกาลที่ 5 ทรงเห็นว่ามีชุมชนเกิดขึ้น จึงปรับเปลี่ยนที่ดินเป็นศูนย์การค้าที่ทันสมัย และเปลี่ยนชื่อว่าเวิ้งนาครเกษม เวิ้งนี้เป็นแหล่งขายหนังสือเก่าเครื่องดนตรีและเครื่องใช้ทองเหลือง รวมถึงอื่นๆอีกมากมายมาปัจจุบันกลุ่ม TCC Land ของเจ้าสัวเจริญสิริวัฒนภักดี ได้มีการเจรจากับผู้เช่า และทุ่มงบกว่า 4,000 ล้านบาท เพื่อที่จะปรับโฉมเวิ้งนาครเกษม ให้เป็นย่านการค้าแบบ Walking Street เพิ่มทางเดินระเบียง 2 ชั้น แบ่งพื้นที่ทยอยปรับปรุงเป็น 4 โซน ซึ่งจะประเดิมโซนแรกทุบตลาดเก่าปีระกา เตรียมที่จะย้ายผู้เช่าตึกแถว 42 คูหาไปอยู่ในพื้นที่ว่าง หลังจากที่ก่อนหน้านี้เป็นข้อพิพาทกันมาโดยตลอด โดยหลายคนอยากที่จะอนุรักษ์ชุมชนที่เก่าแก่แห่งนี้ จนกระทั่งกลายเป็นประเด็นที่ถูกสังคมจับตามองมากที่สุด รวมถึงการเสียชีวิตของนายชัชวาล อัศวโสภณ หรือเฮียโต เจ้าของร้านย่งเสง ร้านจำหน่ายเครื่องดนตรีชื่อดังที่สืบทอดธุรกิจมา 3 ชั่วอายุคน ก็ได้กระโดดน้ำฆ่าตัวตายหนีความเครียด กรณีถูกไล่ที่ค้าขาย และได้ลงทุนธุรกิจใหม่กว่า 10 ล้านบาท ขณะที่ข้อสรุปก็คือกลุ่ม TCC ยอมที่จะลดค่าเช่าสำหรับผู้เช่ารายเก่ากว่า 280 ราย ถูกกว่าผู้เช่ารายใหม่ 30-40% โดยมีการปรับปรุงพื้นที่และอัตราค่าเช่าใหม่ให้กับผู้เช่าให้แล้วเสร็จภายใน 5 ปี ซึ่งก็เป็นประเด็นที่หลายคนลุ้นว่าจะจบอย่างไร แต่สุดท้ายก็ลงตัวด้วยที่ทั้งสองฝ่ายต่างพอใจ และเอื้อเฟื้อซึ่งกันและกันอย่างสันติณชาทองย้อยทีมข่าวสปริงแอโรไอส์รายงาน
ขอขอบคุณ AIS ชีวิตในแบบคุณ